โอเค
แอดเลย
สวัสดีครับเราอยู่กัน MrDark Channel นะครับผม
แอดเดี๋ยว แอดตรงมา
เราไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ยิงฮอไหมนะวันนี้ อ๋อ แอร์ตกเอาไง จะไปสอยแอร์ไหมหรือว่ายังไง
ก็ยิงดิ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยแม่ง พวกพวกพี่พวกพี่เอเอยิงแน่เนี่ยพวกพี่แอมอะ
ไม่แน่ใจนะ ด้านล่างเห็นว่าอยู่ในวอร์ซีกันไม่ใช่เหรอ
ปาไปแย่ง ปาไปชก
ไปฉกเลยเดี๋ยวผมรออยู่ด้านบนหอนี่แหละ
ปาไปชก เอ้ยปาไปชก
กระสุนขอใช้ heavy แทนแล้วกัน
หมายถึงหมายถึงไอ้เนี้ย
ผมผมเปลี่ยนกระสุนหอเป็น
กูลงไม่ได้วะรหัสอะไรนะ
heavy นะ
รหัสหออะไรนะ
สองห้าหนึ่งเก้า
เออไอชิบหาย พอถ่ายออกไปแม่งต้องเปลี่ยนรหัสแล้วล่ะ
มันก็ใช้รหัสทีเดียวอยู่มันก็ใช้รหัสเดียวอยู่แล้วเปล่าวะ
เอาไอสัตว์เสียง
เดี๋ยวสอบถามก่อนมีใครยิงฮอไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงฮอหายพี่เสียงฮอหาย
แปลว่ามันบินไปทางอื่นแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ไม่ถามดูก่อน ถ้ายังไม่มีใครตายเพราะฮอเลย ถ้าเกิดมีคนยิง ถ้าเกิดมีคนยิงฮอจริงมันก็ต้องได้ยินเสียงดิ อ่า ตอนนี้ <clears throat> สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้ว
เร็วเกินกูไปดีกว่า
สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วครับผม เอาไงดีครับผม
พวกพวกพี่แอลยิงพวกพี่แอลยิง
แป๊บนึงเพื่อนเฟซมา
อ้าว แต่ละคนแม่งก็มีธุรกิจ
เฮ้ยฮอมาฮอมาเสียงฮอมาเสียงฮอมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นหอขึ้นหอขึ้นหอ
ฟอแบกฟอแบก
ฟอร์แบ็กตอนนี้ผมอยู่ในหอแล้วเตรียมพร้อมแล้ว ถ้าเกิดโผล่โผล่พ้นพื้นที่มานี่ยิงเลย มอสมอสประจำตรงนั้นประจำตำแหน่งตรงนั้นเลยประจำตำแหน่งตรงนั้นเลย
ฟอแบกฟอแบก แป๊บนึงแป๊บนึง
บอกไหม เร็ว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 
แป๊บนึงซูรูบอกฮอลังมาทางเราอะ
เออก็ใช่ไงก็รีบกลับมาดิเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยฮอมาฮอมาเฮ้ย
เออกูอยู่ในหอแล้ว
เฮ้ย ออกมาแล้วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งเดี๋ยวพวกเรายิงห้องรอไว้ให้
แป๊บนึง
ฮอมาฮอมาฮอมาไอ้สัตว์
แป๊บนึงถอด silencer
เห็นแล้ว ใส่เลนเซอร์ไม่ต้องใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เลนเซอร์ไม่ต้องใส่มันลดความแรงลงครึ่งนึง
กูไม่น่าวิ่งไปเลย
ช่างเหอะใส่ไปเถอะถ้าเกิดอยากใส่
ทำไมกูยิงเข้าหัวมันตายวะมันบอกลดความแรง
เอานะเอาแล้วนะครับเริ่มเทศกาลยิงกันแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ยาเฮ้ยเดี๋ยวเอายามาด้วยเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
อ่ายิงให้โดนนะ
มาแล้ว อ่ะยิงให้แล้วโดนแล้ว
เฮ้ยแม่นว่ะเฮ้ยกูแม่น
แมนฮอ มาเนี่ย
พลาดปะมา จัดหนักถอย
แมนฮอมา
พี่ใหญ่มาเอา
กระสุนไม่มี ไม่เอากระสุนมา
เฮ้ยมันตั้งลำมันตั้งลำว่ะเฮ้ยเริ่มมาตั้งลำเลยเหรอเฮ้ยอย่าโหดร้ายกับกู นั่นไงว่าแล้ว โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้ไฟลุกไฟลุก ไฟไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว้ เดี๋ยวเดี๋ยวใครก็ได้แชร์เตียงให้หน่อยแชร์เตียงให้หน่อย
ไม่ทันแล้วตอนนี้ยิงกันอยู่เนี่ย โหไอ้บ้าเอ้ยเอาตกตกตกเฮ้ย
โอ้
ยิงเลยหน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยเร็วขึ้นไปยิง
จะจะตายจะตายจะตาย
โอ้ยบ้าเอ้ย ยิงไม่โดนเลยเนี่ย ไม่โดนเลย จะตายอยู่แล้วยังยิงไม่โดนเลย โอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมดขอปั๊มยาก่อน ขอปั๊มยาก่อนเร็วเร็วเร็ว
แล้วเขามีกับเข้าเนี่ย
เร็ว เฮ้ย
ที่กระสุนห้า
จริงๆก็ไปดิว่าไปดิไป
เฮ้ย เฮฟวี่มา หลบ อยู่ไหนนั่งไงยิง
ลงลงลง
ยิงเป็นชุดยิงเป็นชุด ชี เอ้า ใจเย็น
ตั้งลำยัง
ยังยังยังโอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมดปั๊มยาก่อน โอ้ยเลือดจะหมดเวน
กูจะตายเลยกูเฮ้ยกระสุนหน่อย
กระสุนอ่ามาเอามาเอากระสุนเอาไป
ไอ้ยิงดิ
มาเอากระสุน
มาดูมันโยนดิ
ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วไอ้สัตว์
เอา ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเรายิงล่อไว้ให้
เฮ้ยหอบลง
ตายกูหลุด ตายกูหลุด
อ้าวชิบหาย ไอ้เหี้ยใครก็ได้แชร์เตียงให้หน่อย หัดเลย
เอาเอาละครับผมตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วนะครับผม
ไม่ตายโว้ย
อ้าวไม่ตายตอนนี้ขอขอรายงานสภาพการด้วยครับคุณบูทีมครับผมตอนนี้รายงานจากภาคสนามนะครับ คุณกันครับขอ
บาโวบาโวโดนยิงกดอย่างหนักครับส่วนส่วนซูรูบอกว่าหลังคาไปซะแล้ว
อ่าครับผมตอนนี้คุณกันอยู่ทางภาคสนามนะครับผมเราจะมาฟังรายงานจากเขากันนะครับผม
แต่ตอนนี้ตอนนี้ซูรูซูรู ซูรูหลังคาแหว่งไปแล้วซูรูกับ ซูรูกับไอ้
ตอนนี้ไมค์เขาก็ตกนะครับเพราะว่าคือสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับผม
ปรากฏว่าควันมันยังไม่ขึ้นเลยครับ
ตอนนี้สัญญาณค่อนข้างจะกระตุกพอสมควรเพราะว่าฝั่งนู้นก็กำลังยิงกันแหลกลานเลยนะครับผม
ควันยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อยิงกันหนักเลยครับผมโอ้โห
ซึ่งตอนนี้บาโวกำลังจะตายครับ
ฮะ
ส่วนซูรูก็มีเทคนิคว่ายิงไงไม่ให้ฮอไปถึงตัวซูรูนะ
<laughs> เอาแล้วครับเริ่มยิงกันแล้วครับผมตอนนี้
นั่นคือนั่นคือมันมาใส่ silencer แล้วก็ยืนห่างฮอประมาณห้าร้อยเมตร
โอ้โห หลบให้ดีแล้วกันครับผมเท่าเท่าที่ดูตอนนี้ภาคสนามก็กำลังจะเข้าไปนะครับผม
ซึ่งฮอมันตั้งลำ ล่วงมาเลย
เสียงอะไรครับผมมีใครโวยวายครับ
ตอนนี้ตอนนี้ซูรูก็ไปบนชั้นบนของบ้าน
อ๋อครับผมตอนนี้มีกี่คนที่ล่วงไปแล้วครับผมขอรายงานหน่อยครับ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็กูกูอยู่ที่บ้านครับ ซูรูซูรูก็ซูรูก็ต้องย้ายจุดแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เนื่องจากว่าหลังคาแหว่งไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ถามจริงครับถ้าเกิดเราไปยิงหอหอเก่า
ตอนนี้ตอนนี้เอาโม่ถุงไปพักจากหลังคาหอไป
อ๋อสัญญาณกระตุกครับสัญญาณกระตุกครับตอนนี้สัญญาณเริ่มไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าสัญญาณวิทยุระหว่างการยิงฮอนั้นค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควร <laughs> ตอนนี้
แล้วคนล่างข้างแตกมากนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้เสียงจะแตกมากเลยนะครับผมทุยแล้วจะดัดเสียง
เฮ้ยที่ไหนโดนยิง ไอ้ที่ไหนโดนยิง
รหัสผิดอ่ะรหัสเก่าอ่ะผิด
โอเคผมตายแล้วเดี๋ยวผมเกิดที่บ้านโอ้โหมาเกิดมาเกิดผิดที่
สองห้าหนึ่งเก้าไม่ใช่อะรหัสอะไร
ตอน
แป๊บนึง
ครับ
นี้เอ้ยตอนนี้ตอนนี้หอซูรูกำลังโดนล่ออยู่
โอเค ผม
บาสรหัสอะไรอ่ะ
โอเคครับผมผมกำลังจะเข้าไปครับผม เตรียมอาวุธให้พร้อมครับผม เอ่อ
แล้วใครมันขโมยผ้ากูไปหมดเลยวะเนี่ย
อ้าว <laughs> ตูไม่เกี่ยวแล้ว โอเคครับ
เอ้ยตอนนี้ฮอกำลังจะหนีไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปยิงยันไปยิงยันไว้ก่อนเลยเร็ว ยิงยันไว้ก่อน เออเออ
ไอ้เหี้ยฮอหนีว่ะ
ฮะ หนีเหรอ
ฮอหนี
เฮ้ยให้มันหนีให้มันหนี ยิงไปยิงไป
หนีไปไหน
ไปไปแล้วไปแล้ว
หนีไปไหน
ยังไม่ไป
ซูรูขึ้นดาดฟ้า
ยังไม่ไปหรอก หวังว่านะ
เอ้ยมันมีคนฮอ
อ๋อมันไปยิงคนอื่น
เดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว
โดนโดนโดนฮอมาแล้วฮอมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวตัววิ่งยิงล่อแม่งเลย
ก็กูยิงนั่นแหละ เฮ้ยฮอไปทางอื่น
เอา มันหนีเหรอเฮ้ยไม่ไม่ไม่มันหันกลับมาแล้วมันหันกลับมาแล้ว มันหันกลับมาแล้วเฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย มันมาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาทางไหน หอไหนถามหน่อยหอซ้ายหอขวาหอใหม่หอเก่า
มาทางบ้านเราไง มันมาซูรูซูรูออกมาทางหอเก่า
ฮอเก่ามาฮอเก่า
หอเก่าเฮ้ยมันมาทางตูนี่ไงไม่ต้องถามใครหรอกกูนี่แหละ กูหลบแล้ว
ไปไหนแล้ว
กูหลบอยู่ในบ้านมึงเนี่ย
มาทำอะไรในบ้านกูบ้านกูยิ่ง
หลบอยู่ในชั้นเหล็กเนี่ย
บ้านกูยิ่งสภาพซอมต้อยอยู่
ก็เพิ่มความสมซ้อไง ไหนวะ
ไฟขึ้นแล้วครับ
ยิงยับเลยเนี่ย อ้าวหลบว่ะมันหลบว่ะ มานี่ดิ
ตั้งหลัก
มานี่ดิ โอ้โห มันล่อมาแล้วเว้ย โอ้ my god
มึงซ่อมบ้านให้กูด้วย
โอ้ my god ครับ
เฮ้ยซูรูบอกซ่อมบ้านพวกกูสองคนด้วย
เฮ้อไม่ไหวแล้ว จะตาย
ไม่ป้อมตำรวจกู
<laughs> ป้อมตำรวจป้อมตำรวจไปที่หลบเลยครับ ตอนนี้ป้อมตำรวจไปที่หลบหนึ่งเดียวของเรานะครับตอนนี้ เนื่องจากเราว่าตอนนี้เราเคลื่อนไหวไม่สะดวกนะครับผมโอ้ เอาแล้วครับผมยิงครับ โอ้ยมันยิงผมครับโอ้โหโอ้โห ป้อมตำรวจก็ล่อวะตอนนี้ล่อหมดทุกป้อมอะ
ไอซูรูบอกเฮ้ย ไอซูรูไอซูรูมันบอกอะไรแล้วมันบอกว่ายิงเชี่ยยิงไม่โดนเลย
อะไร
บอกยิงเชี่ยยิงไม่โดนเลยแถมป้อมพัง
ไปแล้วกูย้ายที่แล้ว ตายไหม หลบแล้ว
ตาย
กูหาที่หลบแล้ว กูวิ่งแล้ว
เฮ้ยกูโดน
เฮ้ยยิงล่อให้หน่อยยิงล่อให้หน่อยเร็วเร็วเร็ว ยิงสกัดไว้ยิงสกัดไว้ กูรู้ละ กูไม่หลบตรงๆก็ได้ว่าคุณหลบเลี้ยว
ตาย
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยตาย
เฮ้ยซูรูบอกมันถอยนะมันเจ็บ
กูกำลังจะตายแป๊บนึง
ซูรูบอกมันถอย ซูรูบอกมันถอยนะมันเจ็บ
เออ โอ้โหมีตายอย่างเท่เออเฮือมีกับมีการเออเฮือด้วยนะ เฮ้ยยิง
เฮ้ยซูรูบอกมันถอยนะมันเจ็บไม่ได้หรอก
โอเคโอเคยิงยิงล่อไว้เดี๋ยวผมวิ่งไปที่หอเก่า อ้าวแล้วกูมาเกิดที่ไหนวะเนี่ยอ๋อ สัตว์ กูมาเกิดผิดที่อีกแล้ว เอาละครับเวลาขาดสติคนเรามักจะ <laughs> มักจะมั่วนะครับ โอเคครับ เราไม่อยู่
แล้วคือใครมันเอาผ้าไปหมดเลยว่ากูไม่มียาสำรอง
อ้าว
ไอ้เหี้ยกระสุนเป็นร้อยกูจะหมดแล้วเนี่ยไอ้ห่า
โอเคจะไปถึงแล้วจะไปถึงแล้วยันไว้ยันไว้ โอเคยันไว้ยันไว้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป ยิงยันไว้ยิงยันไว้ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวตาฟอสยืนยันรายงาน รายงานด้วยเดลต้าฟอร์ส โอเคผมกำลังเข้าไป
ลูกนั้นน่ะ
คุ้มกัน
ลูกนั้น
ล่วงบ้าอะไรอะ มันตั้งลำยิง missile
โอ้ย
โอ้โหเสียงใครกรีดแตกเว้ย ใครกรีด รายงานตัวด้วย
โอ้ยซูรูซูรูตาย
อ่า
โอ้ย
โอ้โหบ้านแหว่งขนาดนี้ยังยิงได้อีกเหรอ
แล้วซูรูก็เกิดบ้านนั่นแหละซูรูไม่ไปเกิด
อยู่ไหนวะ
บ้านใคร
นั่นไง มึงจะอยู่เลย หมดแม็กอะ ยิงยับอะ
เอ้ยขอขอด่าอะไรหน่อยได้ปะขอด่าอะไรหน่อยได้ปะ
เออแล้วแต่เลย
ขอด่าอะไรหน่อยได้ปะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเอานั่นไง มึงจะอยู่เลยไอ้สัตว์กูไม่อยู่ก็ได้วะ <laughs> แต่กูไม่อยู่ก็ได้วะ
เฮ้ยตั้งลำไว้เฮ้ย
ไปละกูไม่อยู่ละ กูรอดโว้ย เฮ้ย ระวังนะไอไอหอนี่แม่งเจ้าเล่ห์
เอ้ยมีคนฝากบอกมามันบอกว่าอะไรรู้ป่ะบ้านที่กูทำรับผิดชอบด้วยนะ
<laughs> ยิงล่อ เอ้าเฮ้ยมันบินสูงมันบินสูง ยิงไม่ได้ ผมยิง
บินต่ำมั้งไงหา
โอ้โห พูดงี้ ควันขึ้นแล้วล่วงเห็นไหมฝีมือกู ฝีมือตูเป็นไง
กูวิ่งแบบ กูดีวิ่งแบบดิจิตอลเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูขอกล่องหนึ่ง
เออก็แบ่งกันคนละกล่องอยู่แล้วไงสี่คนสี่กล่อง
อ่าเปิดประตูออกไม่ได้อ่ะเปิดให้
อ้าว
เอาเปิดประตูให้มอสหน่อยดิ
หน่อย
เออ
กูขออีกล่องนะเอาเวล
ไหนไหนห้องไหนประตูไหน
กูขออีกล่องเอาเวล
อ่ามามามา อ่าโอเคเปิดให้ละเปิดให้ละ
โอ้โห ตอนนี้นะฮะสภาพบ้านยิงฮอเก่ากูเละมากเลยนะฮะ
<laughs> ขอคนไปซ่อมด้วยนะครับผม อ่าฮะ
ตอนนี้บ้านพิธีเรา เป็นที่ตกของฮอนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนอกจากบ้านเฮียทีแล้วก็ยังมีอีกบ้านอีกคนนึง
บ้านวิฟุกครับผม
แล้วก็บ้านเฮียไอซ์ด้วย
แม่นแล้วครับ
นี่ไง
บ้านกูด้วย
เจ้าของบ้านเหรอครับ
<laughs>
เดี๋ยวหอยิงฮอหอยิงฮอใหม่กูเป็นไงวะ
บ้านกูนี่เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะดูสภาพบ้านก่อน
ไอสัตว์รูโบเลยครับ
บ้านบ้านบ้าน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบ้านบ้านกูนี่เย็นพอตัว
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวบอกบ้าน
เดี๋ยวกล่องมันอยู่ไหนวะเนี่ยดูให้หน่อยดิกล่องมันอยู่ไหน
กล่องน่าจะอยู่บนหลังคาบ้าง
เฮ้ยอยากจะบอก อยากบอกว่าฝากจัดการกับแขกรับเชิญด้วยนะ
ตรงนี้หนึ่ง
จบมา
กล่องแล้ว
เฮ้ยซูรูบอกว่าจัดการกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
อ้าวไอสัตว์
กล่องอ่ะ
เอ้าเห็นแค่เห็นก็กล่องเดียวไอ้เหี้ย
อ้าวกูรู้แหละอยู่บนชัวร์ด้านบนน่ะ
แม่นแม่นแล้วครับ
เห็นไฟอยู่
วันไหน
เออ
ด้านบนเนี้ยมันเข้ากูเข้าได้คนเดียวเพราะว่ากูสร้างกูมีเอออะไรนะ กูกดตู้โพไว้
นั่นไงแต่แต่เดี๋ยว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 ป้อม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 ปืน
อ๋อ ไม่เป็นไร
ห้องปืนไม่มีลูกครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
จะไปยังไหนล่ะครับ
เออใครมีใครมีไม้บ้างใครมีไม้บ้าง ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
เออกูมี
ขอหน่อย เดี๋ยวจะทำขึ้นไปก่อนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยตูรูบอกจัดการกับแขกไม่ได้รับเชิญนะเห็นว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญมาเยือนสองตัว
จัดการเลย จัดการเลย
เออแม่งล่อฮอไปตรงนู้นไหนสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังด้วยนะ สัญชาตญาณอันตรายกูบอก
สัญชาตญาณแวมไพร์เอ้ยสัญชาตญาณ นายพรานกูมันก็บอก
ว่า
นี่คือฮอตกเหรอนี่เอ้ยนี่คือซาก
กล่องตัวแตก
ไอ้
ฮอตกเหรอนี่โอ้เพิ่งเคยเห็น texture
เนี่ยไอ้สัตว์ตีนสัตว์ตีน
เออ นะ
โอ้โหไอ้เหี้ยหลังคากูเป็นรูหมูหลายอันเลยไอ้สัตว์
โอ้มึงดูบ้านกูก่อน
<laughs> หลายรูเลยใช่ไหม เฮ้ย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 ข้าศึกมาข้าศึกมาข้าศึกมา อยู่ในเรดาร์กูตอนนี้เนี่ย
ไหน
ปิ้งป่องเลยเนี่ยปิ้งป่องสองป่องเลยเนี่ย
ตรงไหน
คุ้มกันด้วยนะสามสิบวิเดี๋ยวเดี๋ยวของที่ครับก็จะเสร็จแล้วสิบวิ
ตรงไหน
เย็ดเคกระสุนกูเกือบหมด <laughs> กระสุน
นี่ครับข้างในมี
แป๊บนึงนี่แสดงก็คือ
ป้อมปืนที่นะครับ
ไอ้สัตว์
ซูรูซูรูซูรอบให้ก่อนเอ๊ะซูตอบดูรอบให้
ไม่ใช่ ศูนย์ศูนย์กับห้าร้อยก็อยู่
เดี๋ยวนะ นึบเอ้ยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยจะวาง
ที่เห็นนะ
เอาโอ้กูลืมไปวางไม่ได้แป๊บนึง ถอยหน่อยดิ
ปัง
จะบังกันทำไม
ผมขอกล่องมากนะได้ปะ
เอาเอาได้เอ้ยพาไปนะ
เดี๋ยวผมมีที่ครับให้ผมกินครับ
เอ้ยได้อยู่ชูเว็บ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวขอสร้างขึ้นไปก่อนแป๊บนึง โอเค
เอ้ยกูขอขึ้นไปดูด้วยกูขึ้นไปดูมุมสูง
โอ้โหสาสองกล่องอยู่นี่เลย
เอ้า
กูขอไอ้กล่องหนึ่งเฮ้ยกู
แสดงว่า
เฮ้ยเดี๋ยวขอกล่องด้านบนขอกล่องด้านบน
จะ
เดี๋ยวขออีเช็คเดี๋ยวผมขออีเช็ค
มีพอกล่องด้านล่าง
ขอกล่องด้านบน
อ่าลูกบ้อง
พอกล่องด้านล่างนะ
มันมีสองกล่องมันมีสองกล่องลงไปหนึ่งคน
ขอกล่องด้านบนขอกล่องด้านบน
มีซีโฟกับซีโฟกับลูกไอ้นี่
บัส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 ลงไปได้ไหมบัสลงไปได้ไหม
เออเดี๋ยวขึ้นเช็คคนได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้เช็คคนได้อยู่
กู
อ่ะ
มีสิ
เจอแล้วไอ้สัตว์กลางถนนเลย
เฮ้ยยิงเลยยิงเลยยิงเลยมีคนมามีคนมา
เฮ้ยไม่ใช่ซูรูไม่ใช่ซูรูซูรูใส่ชุดม่วง
ยิงเลยยิงเลยไม่ต้องสน ใครมาตอนนี้ยิงทิ้งไม่ต้องสน ว่าแต่ทำไมไม่เอาน้ำมาดับวะ
ดับไม่ได้ดับไม่ได้ ไฟน้ำมันพี่ไม่ใช่ไฟนี่
อ๋อ อ๋อลาดลงไปแม่งก็ชิบหายกว่าเดิมมาดิ เฮ้ยระวังระวังไฟยังไม่ดับ
มันจะสี่กับสามสอง
เฮ้ยกูอยู่ในบ้านแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยอย่าบอกว่าตอนนี้กู
เช็คกันด้านหลังหน่อย
ด้านล่างอะครับด้านล่างด้านล่าง
ขอหนึ่งคนขอหนึ่งคนไปด้านหลัง
หลังหลังบ้าน
ข้างบ้านข้างบ้าน
วางบันไดให้ห
หลังบ้านกูหลังบ้านกู
น่อยปะ วางบันไดให้หน่อยปะ
จะ
เฮ้ยเฮ้ยวางบันไดให้หน่อยได้เปล่า
ฮะ
เฮ้ยวางบันไดให้หน่อยได้เปล่า
โอ้ย
วางมันไหน
พังพังพัง
เฮ้ย
โอ้ย
อยู่ไหน
เห็นรูไหมเนี่ย
หัวข้างผมพี่
ไอ้ รูลงบ้าน
เฮ้ยกระตุกกระตุกเดี๋ยวแล้วกองนี้มึงพอแล้วกันรอเฮ้ยคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย ไหนไหนนั่นไงเจอแล้ว เห็นเป้าหมาย อยู่ไหนวะ
เห็นรูตรงหลังคาไหมเนี่ยวางบันได
อยู่ไหนวะตูไม่เห็นเนี่ย
เห็นเลย
โอ้แม่นนี่วะ เห็นอะไรขยับยิงทิ้งแม่งเลยยกเว้นฝั่งเราเนี่ย
โอ้มึงไม่เห็นจริงดิ เฮ้ย เฮ้ยมึงไม่เห็นจริงดิ
เห็น แต่กูยิงไม่ได้เฉย
เอ้ยมอสมอสมอส
นี่ครับ
ด้านล่างอะเอาไปเถอะเดี๋ยว
ไอ้ กระสุน
กูบอกให้มึง
ขอด้านบน
ด้านล่าง
วางบันไดไม่ได้บอกให้มึงยิง
ไม่เข้าใจไหมว่า
นี่ครับพี่กัน
กูบอกให้มึงวางบันไดไม่ได้บอก
วางบันไดไหนเล่า
ไอ้มอสเองมาเอากระสุน
นี่ครับ
บันได
อยู่ข้าง
นี่ครับ
ไหน
ล่างข้างล่างข้างล่าง
ไอ้นาย
มอส
นี่ครับ
ไอ้นาย ไอ้นายมึงไม่เห็นจริงเหรอ
นี่ฮะ
อะไร
นี่
อยู่ด้านล่างไอ้มอส
ด้านล่างครับ
นี่
ด้านล่างไหน
เออด้านล่างมาเอา
อ๋อ โอ้ยกูสงสาร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้อง
นี่กล่องนะใครเอาอ่ะ
กล้อง เดี๋ยวกล่องข้างบนผมขอเช็ค
เดี๋ยวผมเอาผมเอาผมเอา
เดี๋ยว
เฮ้ยขอขออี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 กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอหน่อย
โอ้ my god กระสุนอย่างเยอะ
ขออีกล่อง
อะไรขอหน่อยดูหน่อยอย่าโดดิเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดเดี๋ยวจะเอากระสุนทดแทนอยู่เนี่ย
เฮ้ยมึงเอากูขึ้นก่อน เฮ้ยมึงเอากูขึ้นก่อน
เอ้ยขอ เอา
เอาขึ้นกัน
เดี๋ยว
โอเคถอยถอยถอย
ไอ้มอส
เห็นไหม
มึงเอากูขึ้นก่อน
พัง
เนี่ยเอ็งมาเอากระสุนอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ ตรงนี้กูจะเอา
อะไรครับ
เดี๋ยวนะขอดูก่อน
กล่องไหนดับแล้วของผมอ่ะ
ขอขอดูหน่อยได้ไหมแป๊บนึง
เอาเอ็งมาเอาตรงนี้ทั้งนั้นอย่าโดนะพี่อย่าโด
โอ้กระสุนเก้ามมกูขาดกระสุนห้าห้าหกห้าห้าหก
อย่าโดเอาไอ้มอส เอาไอ้มอส นี่ตรงนี้กูทิ้งให้มึงแล้วนะไอ้ฮะ
เฮ้ย
ไอ้มอส
ทุบซากหอมันได้อะไรเนี่ย
เฮ้ย อย่าโดตรงนี้
เฮ้ย อ๋อ ของแกเหรอ
เอาตรงนี้เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาสิเอาไป
ขอกระสุนเก้ามมหน่อยดิ
เนี่ยอีเอาไป อีอีรัวๆเลย
เฮ้ยเอาอะไรทุบซากหอเนี่ย
เออ
เออเอาอันนั้นแหละถูกแล้วเอาอันนั้นถูกแล้วแต่ว่าต้องรอให้มันเย็นกว่านี้หน่อย ขอกระสุนเก้ามมหน่อยดีบัส กูไม่มีกระสุนเก้ามมเหลือเลยเนี่ยเหลือแค่สี่สิบเก้านัดเนี่ย
นี่คือมันยังไม่เย็นแล้วเนี่ยนี่คือมันยัง
เอาพี่พอพอ
ยังไม่เย็นครับต้องมีเสียงซื้อซื้อซื้อ
ไม่เย็น
มาตรงนี้มาตรงนี้
โอเคโอเค
มาตรงนี้
โอเค
เฮ้ยเอาเอากระสุนนั้นมาให้กูบ้างดิเอากระสุนห้าห้าหกมาให้
<laughs> อ่าสำหรับการสำหรับวันนี้ก็การยิงฮอก็จบแล้วนะครับมามามาเรียงหน้ากระดานหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้มามามา เฮ้ยมอสมอสมายืน
เด็กอะไรแม่งปล่อยแม่งปล่อยแม่งปล่อยกูตก
ยืนยืนหน้ากระดานตัวเอบาร์อะด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้มามายืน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 หน้าเรียงหน้ากระดานหันหน้าทางผมอะ เอานะครับวันนี้เฮ้ยถือปืนดิถือปืนดิจะได้ดูหน้าเกรงขามหน่อยอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาลากันไปก่อนนะครับผม